นี่ครับนี่ด้านหน้ามันสวยอลังการอยู่
เออ นะแต่ผมว่า
มันซึ่งซึ่งพอคนที่ดูจากข้างนอกอย่างนี้มันก็จะยั่วๆนะ
ผมว่าเข้าไปเนี่ยมันก็ยังต้องไปรอนะ
ใช่
ใช่ไหมไอ้ตรงนี้เป็นโซนพักรอแน่เลย
มันก็จะเป็นคิวอย่างที่ผมบอกซึ่งซึ่งเท่าที่ผมรู้มาจากดูจากพวกยูทูบเบอร์แล้วก็
ใช่
TikToker ที่เขารีวิวคนที่เข้าไปเที่ยวเนี่ย
อ่า
มันจะเป็นแบบเป็นรอบๆอ่ะเหมือนหนังซึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึงนะ
อ่า เหรอใช่ใช่
สี่สิบห้านาทีแล้วเดินไปเรื่อยๆเนี่ย
ได้ยินมาอยู่
นั่นแหละครับ แล้วก็ อย่างที่บอกวันนั้นเรามาไอ้ตรง restaurant นี่มันยังไม่เปิด
นี่ restaurant นี่เปิดแล้ว
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย เขาบอกว่ามันเป็นโซนฟรีนะมึง
restaurant เนี่ยเหรอ
ใช่
กินข้าวฟรีป่ะ
ไม่ใช่แต่หมายว่ามันเข้าฟรี
ต้องฟรีอืม
ขึ้นไปดูไปดูดิถ้ามันไม่ฟรีเดี๋ยวเขาก็ไล่ลงมาเอง
เอา เอาเหรออ่ะไป
ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ
กดกึบ มีแค่สองชั้นมั้ง
ไม่รู้ขึ้นไป มาแล้วไปดิ
เข้าไป อุ้ย พี่โป้ง
สอง
สองแล้ว
นี่ไงคุณดูเห็นป่ะในลิฟต์แม่งจะเหมือนพอมันเลื่อนขึ้นแม่งเหมือนเราแบบ
เอ้ ย Amazing
เข้าไปในอุโมงค์ลิฟต์พาเราขึ้นมาบนปากปล่องภูเขา
เชี่ย
เห็นไหม
อุ้ย
โอ้ นี่ไง นี่ไงคุณ
เฮ้ย
มีสองชั้นโผล่เข้ามาปุ๊บคุณก็จะเจอ
อ๋อนี่ไงร้านอาหารอันนี้คืออันนี้อันนี้ไม่ฟรีละ
Fossil and Flame Restaurant
อันนี้คุณต้องพกตังค์เข้าไป
ด้านหน้าร้านนี้มันก็มีตัวเขาเรียก
ว้าว
raptor ใช่ไหมตัวนี้
แรปเตอร์ครับ
สวยงามมากเลยครับเป็นรูปปั้น raptor
ว้าว
เอ
โอ
อต้อนรั้บเราอยู่ โผล่เข้ามาก็เป็น raptor ต้อนรับเราอยู่แล้วก็
พี่พงดูดิครับ
ด้านนี้เอานี้เขากั้นไว้เป็นโซนเด็กเล่นครับ
โซนเด็กเล่น อืม
ซึ่งคุณลองเดินไปดูดิ
อ่าเราดูรอบๆบริเวณนี้ก่อน
ใช่ใช่
ชชั้นนี้ก่อน
ใช่นี่ห้องน้ำเหรอ
ไม่ไม่ใช่มั้งใช่เหรอ ใช่ใช่ห้องน้ำ
ดูอลังการมากเลยเนี่ยเข้าไปดูดิ ผู้ชายอยู่ไหนวะ
นี่อันนี้พิการ
นี่ห้อง นี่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 ห้องน้ำผู้ชายนี่
อืม
โอ้โหห้องน้ำก็สวยงามครับ
โอ้โหมีของเด็กด้วย
เออ
แสดงว่าเขาเน้นเด็ก
โอเคครับ
ดูดิครับพี่โป้ง
ใช่
นะ คือ decorate เขาก็
โอเค โอโถง
เข้ากับบรรยากาศ
ไปไป ไปห้องน้ำ สะอาดสะอ้านว่ะ
มันยังใหม่อยู่พี่โป้ง
แล้วก็ซุ้มทางเข้าเป็นอุโมงค์ป่าป่า ดูอลังการ